สาระน่ารู้กับไก่เยาวนุชคลิปนี้เปิด 10 อันดับคณะที่เข้ายากของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพราะการแข่งขันสูง ขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก.com ค่ะ ซึ่งได้ลงไว้เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2567 ค่ะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่หรือมช.เป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง และเป็นที่ใฝ่ฝันของนักเรียนหลายคน เพราะว่ามีคณะและสาขาวิชาที่หลากหลาย รวมถึงบรรยากาศการเรียนรู้ที่เป็นกันเอง และมีธรรมชาติที่สวยงามรายล้อม แต่รู้หรือไม่ว่าการเข้าเรียนในบางคณะของมช.ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ เพราะว่ามีการแข่งขันที่สูงมาก มาเปิด 10 อันดับคณะที่เข้ายากของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพราะการแข่งขันสูงมาก เริ่มต้นที่อันดับ 1 เลยค่ะ คณะสัตวแพทยศาสตร์ อัตราการแข่งขัน 1 ต่อ 743 คนค่ะ รับเพียง 5 คนนะคะ อันดับ 2 คือคณะวิจิตรศิลป์สื่อศิลปะและการออกแบบสื่อ อัตราการแข่งขัน 1 ต่อ 299 รับแค่ 2 คน 3 คณะเทคนิคการแพทย์รังสีเทคนิค อัตราการแข่งขัน 1 ต่อ 258 รับ 20 คน คณะที่ 4 คือคณะเทคนิคการแพทย์กายภาพบำบัด 1 ต่อ 232 นั่นคืออัตราการแข่งขันนะคะ รับ 20 คน 5 คือคณะวิจิตรศิลป์การออกแบบ อัตราการแข่งขัน 1 ต่อ 160 รับ 5 คน 7 คณะพยาบาลศาสตร์ อัตราการแข่งขัน 1 ต่อ 153 รับ 38 คน 8 คณะมนุษยศาสตร์วิชาเอกภาษาไทย อัตราแข่งขัน 1 ต่อ 125 รับ 7 คน อันดับ 9 คณะมนุษยศาสตร์วิชาเอกประวัติศาสตร์ อัตราแข่งขัน 1 ต่อ 120 รับ 3 คน และอันดับ 10 คณะมนุษยศาสตร์ สสบ ภาษาอังกฤษ อัตราแข่งขัน 1 ต่อ 117 รับ 115 คนค่ะ ข้อมูลดีๆ สาระดีๆ มีประโยชน์นะคะ กับไก่เยาวนุชนำมาฝากคุณเป็นประจำค่ะ ถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นให้กำลังใจทีมงานด้วยนะคะ จะขอบพระคุณมากค่ะ กำลังใจได้จากตรงนี้แหละ FC ที่รักค่ะ วันนี้ขอให้โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ